ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ จุพาไปดูตรงนี้นะคะ ในร้านนะคะจะมีเหมือนเป็นตู้ของเก่าด้วยอะค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนตู้ไม้ของเก่าของโบราณ เนี่ยค่ะ เหมือนของเก่าจริงๆจุว่าอันนี้เป็นของเก่าจริงๆอะค่ะ เป็นเหมือนประตูหรือว่าเป็นตู้อะไรสักอย่าง แต่เราจะไม่จับนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นสไตล์เหมือนแบบบาหลีบาหลีอะไรอย่างเงี้ย สวยจังเลยค่ะ ถ้าใครอยากดูอะค่ะ มาที่ร้านได้เลยค่ะ แล้วจะเห็นอยู่ข้างนอกร้าน แล้วก็จะมีของตรงนี้อันนี้แต่อันนี้จะไม่รู้ว่าเป็นของเก่าหรือว่าของใหม่อาจจะแบบรวมๆกันมาค่ะ สวยจังเลยค่ะดูสิ อ๋อ อันนี้อยู่ค่ะอ๋อ ข้างในร้านนะคะทุกคนค่ะ ในนี้จะมีเป็นรูปอะค่ะ เยอะมากเลย
Mother Teresa,
คุณดารัน
Mother Teresa, very famous person.
Who is her again, honey?
Mother Teresa, very famous person.
Mother Teresa คุณโจบอกว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นรูปภาพของเจ้าของร้านนะคะ ว้าว นี่ข้างในนะคะ อันนี้เหมือนเป็นของเก่าเป็นหีบเก่าเลยอะค่ะ เดี๋ยวจูลองพาเดินดู โอ้ดูสิคะ เหมือนเป็นของโบราณที่แบบ หายากเจ้าของบ้านน่าจะแบบชอบสะสมอะไรแบบนี้ค่ะ อือหือ โอ้มีพระพิฆเนศด้วยค่ะทุกคนค่ะ อ๋อ ข้างในก็เป็นนั่งได้เหมือนกันนะคะ เป็นโต๊ะให้นั่งทานอาหารข้างในได้ ถ้าใครที่แบบมาที่นี่แล้วไม่อยากจะนั่งข้างนอกอะค่ะ ก็คือเข้ามานั่งทานข้างในได้ แต่ว่าอาจจะต้องแบบแจ้งเจ้าของบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เหมือนเป็นบ้านเขาด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยอะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเทศต่างๆนะคะของอินเดีย ซึ่งจูเองก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เขาโชว์ให้ดู มีน้องจิ้งจก
Ah, my friend.
ร้านนี้เจ้าของเป็นเพื่อนพี่โจเองนะคะ เราก็เลยได้เข้ามาถ่ายข้างในด้วย อ้าว
<laughs>
Say hi. Hi.
Hello.
Hello. Salam alaikum.
Yeah. Cool, ja? Die sitzen lieber draußen. Die machen ein bisschen Video.
Ja.
Ne? Ah.
มีองค์พระพุทธรูปด้วยนะคะ แต่จูไม่แน่ใจว่าแบบนี้คือปางอะไรนะคะ
Da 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 do.
สวนที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ สวนเยอะๆ
Da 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 da
เจ้าของบ้านชอบ แต่งสวนนะคะจูชอบตรง
da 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 da.
นี้ค่ะ ดอกดาวเรือง
Feels like the first time.
ดอกดาวเรืองแช่น้ำของเราเองค่ะ สวยจังเลยค่ะ
Throw away all my
ดอกไม้เยอะแยะเลยค่ะ
pride. Don't wanna say I love you first, but holding it in just might make me burst.
เดี๋ยวจูลองพาไปเดินดูสวนนะคะแต่จูจะไม่ รู้หรอกค่ะว่าต้นไม้แต่ละต้นชื่อว่าอะไรยังไง
Love in the open,
เดี๋ยวถ้าใครรู้ว่าพิมพ์บอกจูได้เลยนะคะ
daydreaming, hoping,
ถ้าอย่างเงี้ยก็คือรู้แค่ว่าเป็นกล้วยไม้เราก็จะ เรียกกล้วยไม้
melting in our make-believe new worlds.
แต่เราจะไม่ได้รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรยังไง
Whispering winds bring the remembrance that you're my girl.
อันนี้คิด ว่าน่าจะเป็นต้นสับปะรดสีนะคะจูไม่แน่ใจ นี่ค่ะ หรือว่าใครจะนั่งข้างนอกร้านก็ได้นะคะ
No shame,
มีที่นั่งแบบข้างนอกร้านด้วยอะค่ะตามสวนอะไรอย่างนี้
no games. I wanna fall in love,
หรือว่าจะเป็นเต็นท์ก็ได้ค่ะ ตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นเซุ้มไม้
fall In love.
ในร้านมีที่ให้นั่งหลาย มุมมากเลยนะคะ
I'll be your savage.
คือแบบ เดินไปตรง ไหนของบ้านก็คือแต่ละมุมอะค่ะ
I'll be your best.
เขาจะมีเป็นซุ้มแบบเป็นโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งแบบ
Or do you like sweet
ถ้าตรงนี้จะ
caramel honey dip?
private หน่อยอะค่ะถ้าไม่อยากแบบ
I'm yours till the
นั่งนั่งอยากจะเป็นส่วนตัวนิดนึงก็คือเข้ามานั่งในซุ้มตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าโต๊ะจะไม่ติดกับใครเลย
Give up my power.
วันนี้จุ๊กกับพี่โจนะคะ พามากินร้านอาหารอินเดียชื่อว่าชีวา Restaurant นะคะ และนี่ก็คือคุณคราวค่ะ เป็นเพื่อนรักของพี่โจเองนะคะ และร้านอาหารนี้ก็เป็นของคุณดาวันนะคะ ท่านนี้นี่เองค่ะ เป็นเพื่อนของพี่โจเช่นกันนะคะ จุก็แอบเกรงใจเขานะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เขาเห็นจุเอาอุปกรณ์อะไรออกมาถ่ายค่ะ เหมือนเขาก็ตกใจนิดนึง
โจอะค่ะก็จะเป็นคนที่แบบ
จุก็ใช้ iPhone 7 ของจุอะค่ะถ่าย
รู้วิธี
เราก็มีอยู่แค่นี้อะค่ะ
กินอาหารต่างๆนะคะ
เราก็ ชอบไงคะ
เป็นอย่างดีเดี๋ยวเขาจะบอกว่าถ้าเรามาร้านอินเดีย
อยากทำอยากถ่ายเราก็มีอะไรเราก็เอาอันนั้นมาถ่ายอะค่ะแต่ก็จะมีบางครั้งที่แบบพี่โจเขาให้ยืมโทรศัพท์ของเขามาถ่ายบ้างอะค่ะ
สำหรับคนไทยที่แบบกินอร่อยอร่อยควรกิน What is that?
ตอนนี้ก็ขอเก็บเงินไปซื้อเครื่องใหม่ก่อนนะคะเพราะว่าบางทีก็แอบเกรงใจคนที่เราไปถ่ายเขาเนาะ
Lamb samosa นะคะแกะ right แกะ lamb แกะ
กลัวเขาจะกังวล
No, not แกะแล้วแกะ
กลัวเขาจะแบบ กลัวกล้องเราจะถ่ายเขาออกมาไม่สวยไม่ดูดียังหล่อไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกะ not แกะแล้วแกะ lamb
อื
Paneer Butter Masala.
ม
It's like vegetarian. I like this.
อันนี้
Yeah.
จุ ก็ไม่รู้จักว่า
Können wir ein bisschen, bestellen so ein paar Sachen, da kann man alle probieren.
คืออะไร
Masala?
อาหารอินเดียที่นี่ราคาไม่ได้แพงมากนะ
Paneer
คะ ก็คือราคาเหมือนร้านอาหารทั่วๆไปเลยอะค่ะ
Butter Masala. Mozzarella.
เมื่อก่อนเราจะคิดว่าอาหารอินเดียมัน ดูพิเศษราคามันจะต้องแพงแต่
What is that?
The lamb, then
จริงๆก็คือ เหมือนร้านอาหารไทยทั่วๆไปเลย
bread,
Everything with lamb เหรอ
ค่ะคิดว่าราคาพอๆกันเลยค่ะ
อ่า Pani puri, honey, I want to order this too.
Yeah.
เดี๋ยวเราจะมา ลองกินอันนี้นะคะ
You like this? Order this for you.
ปุริปันจิปุริ
อันเนี้ยค่ะ คือ mustard oil นะ
Wir waren hier und wollten Party machen, aber kein Boss da.
คะ สามารถใช้กันยุงได้ This is who make it, honey?
Yeah, mustard oil.
Mustard oil อันนี้คือเป็นแบบทำเองนะคะ
Dumm. Dumm.
นี่กลิ่นมันจะเหมือนน้ำมันมะพร้าวใส่ครีมมัสตาร์ด แล้วพี่โจบอกว่ากินดื่มได้ด้วยนะคะ
Oil mustard.
อันนี้น่าจะดื่มได้เหมือนน้ำมันมะพร้าว
Oil massage. He makes special massage.
This is natural.
He makes with happy
Natural against
<laughs> massage. With oil happy.
mosquito. No one mosquito bite you anymore. 5 days.
You know, he's one of
But you don't need to shower 5 days like me.
the most
Mango lassi
Yeah.
ก็คือจะเป็นมะม่วงแล้วก็โยเกิร์ตนะคะ
Ich bin überrascht, was noch kommt.
อืม อร่อยมากค่ะ ใครชอบกินน้ำผลไม้ที่แบบรสหวานๆอันเนี้ยตอนแรกจูเข้าใจว่าจะออกรสเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ จะติดหวานนิดนึงแล้วก็หอมนมหอมโยเกิร์ตอร่อยมากค่ะ ใครมาร้านนี้ลองสั่งดูนะคะ Mango Lassi ค่ะ
So Leute, guten Appetit.
Danke dir.
เดี๋ยวเราจะมาลองกิน lamb ซาโมซ่านะคะ
How cut it?
ลองดูนะคะว่าเป็นยังไงข้างใน
Mm.
How to eat this one?
Just cut in the middle.
Okay. เดี๋ยวเรามาดูข้างใน
Can put a little bit.
เดี๋ยวจุ๊ตัดให้ดูข้างในนะคะ ว่าข้างในไส้เป็นยังไงบ้าง ว้า
Come again.
ว ร้อน น่ากินมากเลยค่ะ
And you can put,
And
and then you can make some golden raita.
This one is yogurt, right?
Yes.
Yogurt. เดี๋ยวจุลองชิมซอสให้ดูนะคะ
Yeah.
ว่ารสชาติเป็นยังไง
Cheers. Jetzt der
ซอสโยเกิร์ต
Whisky trinken.
ก็คือแบบ
Ah, wollen wir halbieren, Digga?
มีรสเปรี้ยวๆ แล้วก็หอมเหมือนกลิ่น
Du brauchst dringend.
หัวหอม
Hast du vom Fleisch gefallen.
แล้วก็มีรสฝาดนิดนึง เดี๋ยวเราลองมาชิมเนื้อแกะดูนะคะ
Mm. Mm.
อร่อยมากค่ะ มีความหอมคือ รสชาติมันจะออกแบบ เหมือนคนไทยกินได้อะค่ะ ตั้งแต่จุ๊กินร้านอาหารอินเดียมา จุ๊ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบคนไทยจะถูกปากมากที่สุดแล้วอะค่ะ อร่อยอร่อย แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ มีความหอมแบบ มีรสเค็ม แล้วก็มีความหอมของกลิ่นเครื่องเทศอะค่ะ อร่อยมาก ทุกคนค่ะมาลองนะคะ ต้องมาลองค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไก่
Mm. This is vegetarian.
This one vegetarian.
Yeah.
เดี๋ยวจูจะลองชิมไก่ให้ดูนะคะ
Wahnsinn, wie viele Mücken hier sind.
Can I
Guck das
Mm-hmm.
try this one?
mal an, du.
Yeah. Yeah.
Was hier Mücken rumfliegen.
อันนี้จะเป็น
Take it back out.
What is this name? อันนี้ชื่ออะไรนะคะ ไก่ อันนี้จะเป็นไก่
Yeah.
จูจำชื่อไม่ได้
Chicken keema ครับ
Chicken keema อันนี้อร่อยมาก เมื่อกี้จูลองชิมดูแล้ว เดี๋ยวจูจะกินให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Mm-hmm.
อร่อยจริงๆค่ะอันนี้ ใครจูว่ารสชาติคนไทยชอบอะค่ะ อันนี้อะ
Aber schneidet sie es dann zusammen nachher?
อ๋อตอนแรกจูนึกว่ามะเขือ
Mm-hmm.
ไม่ใช่มะเขือนะคะ มันเป็นถั่วลันเตาค่ะ เดี๋ยวเราลองกินดูนะคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
Das heißt, ihr habt immer die
เหมือนกินพวกแบบ
Die hier?
Public immer mit euch.
เหมือนกินพวกแบบ
Nicht immer, aber
พะแนงไก่
einmal die Woche.
ที่แบบไม่ต้องมีน้ำอะค่ะเขาเรียกว่าอะไรพะแนงไก่แห้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะอร่อย
Meist mache ich alleine, aber
Oder alles oder meinst du nur Essen?
แล้วก็เดี๋ยวจูจะลองกินอีกเมนูหนึ่งให้ดูนะคะ ก็คือ
sag mal alles. Aber Essen aber.
อันนี้ what is this name นะลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่ออีกแล้ว
ปลานิลนะครับปลานิล butter masala
อันนี้นะคะปานีม
ครับ
ปานีมมาเซล่า
Vegetarian.
butter masala
อันนี้จะเป็นปานีม butter masala นะคะ เดี๋ยวถามพี่ที่ร้านก็ได้นะคะ
เป็นเต้าหู้อะครับ
เป็นเต้าหู้ อ๋อจะเป็นเต้าหู้ค่ะเป็นเต้าหู้แล้วก็เครื่องเทศ
ใช่
เป็นเต้าหู้แล้วก็เครื่องเทศของอินเดีย เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะ นี่ค่ะ ก็คือใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์อะค่ะ สั่งเมนูนี้ได้เลยนะคะ
Mhm.
Macht aber richtig gut.
Mhm.
นี่ค่ะ เต้าหู้นะคะ แล้วก็เครื่องเทศ อืม อืม อร่อยมาก
Ja, gut ausgesucht haben wir.
ค่ะ เต้าหู้ละลายในปาก คืออร่อยมาก
Anders, ne? Die Königin.
Sehr gut.
ๆ แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึง อืม
Und schon eins, was hier fehlt, ist Chicken Pasanda, ja?
Siehst du?
Mhm. Aber das mal das.
Ich habe das Gleiche.
อืม เดี๋ยวเราจะต้องถ้ากินไปแล้วรู้สึกเลี่ยนนะคะ คือจะแนะนำว่าเราสามารถกินหอมดองคู่กันไปด้วยได้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นหัวหอมดอง อืม อร่อย มันจะเปรี้ยวๆอ่ะ คือเราคนไทยอ่ะเนาะ ถ้ากินกินไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเลี่ยนๆ ก็คือกินหอมดองตัดไปเลย อร่อยค่ะ มันจะ refresh ความรู้สึกเรามาอีกครั้งหนึ่ง ใครที่อยู่หัวหินนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะมากินร้านนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาในซอย เข้ามาในซอย 88 ซอย 88 เข้ามาในซอย 88 ซอยที่เป็นซอย 88 นะคะ แล้วก็พอข้ามทางรถไฟอะค่ะ ให้เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวานะคะ ก็คือตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีทางแยกให้ขึ้นเขาหินเหล็กไฟอะค่ะ เดี๋ยวจูจะทำเดี๋ยวจูจะเขียนให้ดูด้วยนะคะ ว่ามายังไง Garlic naan นะคะ อันนี้เป็นแป้งแล้วก็น่าจะเป็นเนยกระเทียมอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเป็นแป้งแล้วก็เป็นกระเทียม แล้วก็เป็นเนยหอม หอมมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นแผ่นบางๆ เหมือนพิซซ่ากรอบๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดู อืม อืม อร่อยค่ะทุกคน ว้าว เหมือนกินพิซซ่าแป้งบางกรอบเลยค่ะ อืม อร่อยมาก อืม อันนี้ก็คือบุราจามอน
Gulab.
Gulab.
กุหลาบ
Yeah.
Gulab.
กุหลาบจามอน
Yeah.
ก็คือไอศครีมนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นเหมือน
Gulab jamun is very hot, ice cream cold. You cut little bit.
อ๋อ ไอศครีมมันจะเย็นนะคะ แต่ว่าข้างในนี้จะร้อน hot inside
ใช่ You cut
อ๋อ
logo ice cream mix with ice cream.
อ๋อ แล้วก็คือข้างในอันเนี้ยค่ะ แป้งอันนี้จะร้อนนะคะ แต่ว่าไอศครีมจะเย็นซึ่งเราจะกินคู่กันอย่างนี้นะคะ
ใช่
Salam alaikum.
อืม อืม
Alaikum salam.
Mm.
เข้ากันมากๆเลยค่ะ <laughs> พี่โจก็กินหนึ่งถ้วยนะคะ ก็คือตัวแป้งตัวเนี้ยค่ะ มันจะมีรสเหมือนนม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 เนยเนยเป็นมันรสเหมือนนมข้นบ้านเราอะค่ะ แล้วก็มีความหวานของไอศครีม ไอศครีมตัวนี้น่าจะเป็นไอศครีมวานิลาค่ะ เข้ากันดีมาก ต้องมาลองชิมนะคะ ถ้ามาร้านนี้ก็คือสั่งเมนูนี้เป็นของ หวาน
Thank you very much.
ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แนะนำค่ะ
Klaus,
อื
this young lady have a power.
ม อื
Power?
ม
<laughs>
อร่อย มาก
Weißt du, ein Mann come here.
อันนี้กันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อร่อยมากนะ อืมอร่อยมากมาก
เป็นรสชาติหวานๆค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม
Wie heißt das nochmal, dieser Grundgeschmack in Sambuca?
มันจะมีกลิ่นที่แปลก เป็นเอกลักษณ์ของเขามาก คือไม่เคยดื่ม
Anis.
อะไร ที่มันเป็นกลิ่นแบบนี้
Ist das hier auch Anis?
มันจะ
Wie heißt das?
ถ้าบ้านเราเหมือนมันจะเป็น กลิ่นหอมๆคล้ายๆแมลงอะไรสักอย่าง
Das ist eine Pflanze.
Anis is a
<laughs> เออ ต้องลองมาลองดูค่ะ แต่ว่านี้เขากินคู่กับไอศครีม
Ich bin der goldene Reiter.
มีคนร้องเพลงค่ะ <laughs>
<clears throat>
ทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้จุขอ ตัวไปทานอาหารกับ เพื่อนๆแล้วก็พี่โจก่อนนะคะฝากทุกคนนะคะก่อนอื่นเลยค่ะต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามช่องของจุนะคะฝากกดไลค์
Choki, White Cabernet Sauvignon.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจุเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้จุด้วยนะ คะ
So, thank you very much, sir.
แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูว่าจุจะพาไปที่ไหนนะคะทุกคนค่ะขอบคุณที่ติดตามชมวันนี้ค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
How are you?
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
Bye bye.
บ๊ายบาย
See you, Thailand.
<laughs> บ๊ายบาย
See you later, crocodile.